ดู combo นี้ไว้ให้ดีนะจำแล้วนำไปใช้
จะเอาเหมือนกัน เฮ้ยยาว
เอียอะไรอ่ะ เฮียอะไรวะน่ะ
หน้าบวมแล้วนะหน้าบวมแล้วนะ แบบบวมบวมปากบวมตึงอ่ะ รับรางวัลเหรอรับ item มา
อืมรับมวยไทย รับมวยไทยมาอะไรวะน่ะ
แล้วก็กดกระเป๋า เชเคอ่านคัมภีร์เรียบร้อย
แล้วก็ใส่ skill ให้หมดเลยดูที่เองได้มากดที่ skill อะแล้วกดใส่ให้หมดเลย เองได้เป็นเทควันโดที่เองชอบเต็มตัวละ แล้วมันคลิกที่ช่องแรกอะรัวๆมันก็เด้งกลับมาช่องแรกเหมือนเดิมพร้อมยัง พร้อมลอง skill ใหม่หรือยัง
เฮ้ยเหรอ
มากูอยากโดนเทควันโดเตะว่ะ มวยไทยกับเทควันโด
โหโหเดี๋ยวปากผมบวมอีกแม่งโดนหมัดมวยอ่ะน่าจะสู้ไม่ไหวหรอกพี่เล่นคอมโบด้วย
นี่โดนศอกเลยโดนศอกสมัยก่อนนี่ก็เล่นเทควันโดเหมือนกัน มวยไทยเล่นแค่ช่วงแรกก็ไม่เล่นอีกเลย ใช้แค่ของรอบกายนี่หมายถึงว่ามันจะมีของตกตามพื้นนะสามารถหยิบพวกแบบ ไม้ดูดซ่วมอะไรเงี้ยมาใช้ได้
อืม เอาเนี่ยเอาหยิบแล้วเนี่ยอ่ะ
ไม่หมดนี้มันไม่ใช่แล้ว
อะไรอ
นี่มันเป็นแบบเหมือนรูนอะแบบเก็บ buff อะเอาก็ได้มามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋ อ
มามา อันนี้เป็นรูนเว้ย เนี่ยนี่เนี่ย มวยไทยแทงเข่าไปหนึ่งที
อืม ฝีมือดีไอ้หนุ่มเนี่ย
แน่นอน เฮ้ยอ่ะ อุ้ยได้เกินหรือเปล่าไอ้น้อง แทงเข่า พ่อแม่ไม้มวยไทย เฮียอะไรวะน่ะ จ้า
เฮ้ย
แทงเข่าแทงเข่า ดูเจาะยางเจาะยางนี่เจาะยางเจาะยาง
โอ้ย ไอ้ เฮ้ยจับกระเป๋า
เฮ้ย เฮ้ยเกิดรุนต่อยแรงด้วยไอ้เจ้
คืออะไรอ่ะ
รุนต่อยแรง จ้า
ไอไฟนี่ทำอะไรได้อ่ะ
เวลากด skill E แล้วจะมีลูกอุกกาบาตตก
ผม
จ้าจ้า
เฮ้ย นิ้วเพื่อน เฮ้ย
จึกจึก
โอ้โหขาขาดเนี่ยโอ้โหเคาน์เตอร์
จึก เจาะยางเจาะยาง
ฮู้ฮะ
จ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอ่ะ
เฮียคนเวอร์อะ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยกูโดนละคอเออ
เออล็อกคอ ย่าอ้าวไม่โดน ผู้หญิงก็ตึงกันนะเนี่ยน้อง
เฮ้ย
โอ้โหเท่โคตรตึงไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยได้อยากเอาอ่ะ
เจเจ็บไปเยอะละ
นะ อืม
ย่อย่อ
ว้า
นี่ไม่ได้ใช้อีเลยเนี่ย
เอ้า
ไม่ตายไม่ตายมันโดนสิ่งรอบข้างไม่ตาย ถ้าเลือดเหลือน้อยก็ไม่ตายเลือดเหลือหนึ่งก็ไม่ตาย
ทำไมเอ้าทำไมนิ้วขึ้นหัวพี่ไม่ตีวะ
นี่หลบไง ย่อ
ว้า
<laughs>
<laughs>
กูยังชอบไอ้เด็กดีเลยว่ะไอ้เจ้ ย่า
ช็อตไปกับผมนี่แหละ เอ้า
เอา
เอ้าโอ้ยโอ้โห
เออ
กูช็อตจนตายอ่ะ
ขอคืนขอคืน ดีแล้วไม่โดนช็อต อุ้ยเองก็ตึงดีนะน้อง อืม ย่า
เฮ้ยอ๋อเจ้า
ดีไม่งเตะกับหลังไม่งั้นโดนช็อตไม่งั้นโดนช็อต ดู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 
เฮ้ย
เตะตัดขา
เฮ้ยอ๋อเจ้า
เย้เขาตึง6-5เฮ้ยอย่าวัดว่ะ
หลบไม่ได้อะขึ้นมาพอดี
อ้า
โอ้ย
ดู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  combo นี้ไว้ให้ดีนะจำแล้วนำไปใช้
จะเหมือนกันเฮ้ยยาว
อียาอะไรยา ดู combo นี้ไว้ให้ดี combo โอ้ยยา
<laughs> อุ้ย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  มันชักจะเหิมเกินไปละ
กูจะรั่ว
มันปะมันนะเว้ย
ไอ้วัดวัดแล้วเราต้องเอารูนออก
อืมแต่ต้องเอาหลุดออกด้วย